สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูพลอยอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อพระพุทธศาสนา เรื่องพระรัตนตรัยค่ะ
เราจะมาเรียนรู้คำว่าพระรัตนตรัยกันก่อนนะคะ คำว่ารัตนะแปลว่าแก้วอันประเสริฐ คำว่าไตรแปลว่าสาม เพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยเนี่ยก็จะหมายถึงดวงแก้วอันประเสริฐ หรือว่าสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสามประการค่ะ ดวงแก้วอันประเสริฐสามประการนั้นนะคะ ก็จะได้แก่ หนึ่ง พระพุทธ ซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง และสั่งสอนผู้อื่นให้รู้และปฏิบัติตามค่ะ สอง พระธรรม ซึ่งหมายถึงหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นหลักความจริงและหลักปฏิบัตินะคะ มุ่งสอนให้คนทำความดีและเว้นความชั่วนะคะ เช่นไม่โกรธอาฆาตพยาบาทใคร ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสค่ะ สาม พระสงฆ์ สาวกผู้ปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้วนำมาสอนเนี่ยให้เราเนี่ยนะคะ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดีหรือเป็นผู้สิ้นกิเลสนะคะ เป็นผู้เผยแผ่และสืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ศรัทธาสี่ค่ะ คำว่าศรัทธานะคะ หมายถึงความเชื่อ ความเชื่อถือ ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามค่ะ ศรัทธาสี่หมายถึงความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลโดยผ่านการไตร่ตรองด้วยสติปัญญา มีอยู่สี่ประการค่ะ หนึ่ง กรรมศรัทธา คือเชื่อกฎแห่งกรรม เชื่อว่ากรรมมีจริง คือเชื่อว่าเมื่อทำอะไรโดยมีเจตนาไม่ว่าดีหรือร้าย ก็จะเกิดเป็นกรรมดี หรือกรรมชั่วตามเจตนา เป็นเหตุปัจจัยก่อให้เกิดผลดีหรือผลร้าย สืบเนื่องมาจากสิ่งที่เรากระทำค่ะ สอง วิปากศรัทธา เชื่อว่าผลของกรรมมีจริง กรรมดีย่อมได้รับผลดี กรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว สาม กรรมัสสกตาศรัทธา คือเชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตน ต้องรับผลกรรมนั้นด้วยตนเองค่ะ สี่ ตถาคตโพธิศรัทธา คือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นเรื่องจริง ทรงแสดงให้เห็นว่าหากเราฝึกตนด้วยดี ก็สามารถเข้าถึงภูมิธรรมสูงสุด บริสุทธิ์หลุดพ้นได้ค่ะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานสังคมนะคะ เรื่องการเคารพพระรัตนตรัยและศรัทธาสี่ค่ะ ขอขอบคุณภาพจากเพจฝากบอกครูสังคมและ บีคาย สตอรี่ ค่ะ